เอ้ยมาข้างมันมาข้างเจม
ข้างไหน
<coughs> ข้างเธอ อ้า
ปัญญาอ่อน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยเจมส์ช่วยกูหน่อยเจมส์เฮ้ยพร้อมแล้วเหรอพร้อมแล้วเหรอ
เฮ้ยกูอยากได้ดาบเพชร เออ เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยทุบหนุนพร้อมแล้ว
เย้อุ้ยกูไม่เคยเล่นนานแล้วอะถ้ากากอย่าว่ากันนะ
กูไม่เคยเล่นนานแล้ว
เดี๋ยวจะตีเตียงให้ได้คนแรกอะ
อุ้ย
เฮ้ยยะเฮ้ยยะ เฮ้ยยะ
เริ่ม
เฮ้ยยะ
มีแรงฮึดในการ ไฟกับคนละ
มาดิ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 ดิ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 
ครับ คนโหดครับ อ้าว
เว้ยบล็อกบล็อกบล็อกกูหมดบล็อกกูหมดไปไป
เอ้ย อะไร เฮ้ยเพื่อนตกไหมวะเฮ้ยเพื่อนไม่ตกอ่ะ
มันไม่ตกมันไม่ตกมันไม่ตก
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วอ้ายายายาไอ้โอ๊ยไอ้เหี้ยระเบิดไอ้เหี้ยระเบิดระเบิด
ระเบิดระเบิดระเบิด เฮ้ยมันมาเหรอ
โอเคตกแล้วไม่ตายแล้วไปทุบเตียงก่อน
ไป ไปอยู่ข้างมึงเสมอเพื่อน
โอเคจะไป ทุบแล้วสวยสวย
ไปดีกว่า กลับบ้านแล้ว เย้เย้เย้มีคนมาตี
เอ้ยเตียงกู ไหน
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูรู้ว่ามีคนมาทุบเตียง ไม่เชื่อด้วยนะ
เดี๋ยวเตียงโคตรโคตรเหี้ย มันกันเตียงดีๆหน่อยดิเอาดีๆเอาดีๆ
ได้ กันไม้ก่อนเพราะว่ามันมาแล้วตอนนี้เดี๋ยวกูไปฆ่าก่อน โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยมันมามันมามันมา
อะไร
อ๋อมึงมาเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกันไงช่วยกันไง เอ้ยมาข้างมันมาข้างเจม
ข้างไหน
<coughs> ข้างเธอ อ้า
ปัญญาอ่อน กูตีทีมเดียวกันได้ป่าวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ควายเอ้ยควายควายควายเออลนไปเลย ไม่แต่ข้างเธอยี่เหี้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วแล้ว
กดต่อก่อน
แล้วแล้วแล้ว
ไอ้เหี้ย
กูติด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 อยู่คนเดียวเลย
ค่ะเออ อุ้ยแล้วกูต้องรีบทุบเตียงแล้ว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยยายาเตียงกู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 
มันมามันมามันมา
เตียงกูเตียงกู
อ้าวคิวกูอ่ะ
เฮ้ย ทยอยบุกมาเรื่อยๆเลยว่ะ
มีแค่ตัวสีเดียว บอกมันทยอย เรื่อยๆ
เฮ้ยมันใหม่แล้วอ่ะมันใหม่แล้วเฮ้ยมันขึ้นบ้านไปแล้วไปแล้วเฮ้ยมันวางระเบิดมันวางระเบิดมันวางระเบิดอุ้ยมันหนีมันหนี
ปัญญาอ่อน
อุ้ยเตียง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 เปิดเตียงเปิด
หยุดอุดอุด
อุดก่อนอุดโอเค ให้หมดอุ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 ด
เฮ้ยทุเรศว่ะทุเรศทุเรศทุเรศไอ้คุย
ไอ้เหี้ยไอ้ ควยเอ้ยเดินตีตก ไอ้ควยควยควยไอ้เตียงกูโอ้โห ไม่เที่ยอะไร โอ๊ยตายกูไม่ไปแล้วกูอยู่ตรงนี้แหละ ไอ้เชี่ยไปแล้ว
โอ้ยมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
โอ้ย ลูกอีนอต
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยเจมส์ช่วยกูหน่อยเจมส์
เฮ้ยกูอยากได้ดาบเพชร
ไอ้เหี้ยเอ้ยอุ้ยมันฆ่าได้เหรอ
ลูกอีนอต
ไอ้แล้วขามาเจมมาแล้วขามาแล้ว
ไหน
นี่มาแล้ว
ว้าวลูกอีนอต
ไอ้เหี้ยมันมา
ว้าว อีนอตอีนอต
อย่า
อีนอตแล้วกูจะกลับไงวะ
ทันไหมกลับมาไอ้เหี้ยกูกำลังจะกันเตียงเลย
อีเหี้ยอีนอต
อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย
กูตายแล้ว
ไอ้เหี้ยอย่าเกมไว้เขาเล่นเกมไว้อ่ะกูไปแล้ว ไปแล้ว
ช่างมันเถอะ ตายตายเถอะ
รีไหมรีไหมไม่เป็นไร
เฮ้ยนี่มันมานะมันมาแล้วมันมาตรงกลาง
ไหน โอ๊ย เดี๋ยวมาทีกูจะไม่เชื่อไอ้เหี้ย
ไปเลยปะ เฮียเฮียเฮียเฮ้ยโยนดาบทำเฮียอะไรอะ
เฮ้ยต่อมาแล้ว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 
มามามา ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ เอออิ่มมึงก็ต้อง
รอไงรอไงรอมาไง เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ตกไม่ตกไอ้เหี้ย ไอ้ไม่ตกไอ้เหี้ยไม่ตกเกมมันไม่ตก
น้ำเงินมาน้ำเงินมามาอีกว่าเฮีย
ไอ้เหี้ยสองฟรีเลยเหรอ โอ้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยใช่ไหม
ไอ้เหี้ยไอ้กูเกิดวันนี้กูไปแล้ว ไอ้เหี้ย โอ้โห ทำเหมือนไม่ได้เล่นเลยอะ โอเคกันเตียงก่อนโอเคปลอดภัยแล้ว
อีเหี้ยแค่นี้ก็บอกปลอดภัยแล้ว มึงเห็นตัวอย่างแต่ละรอบที่ผ่านมาไหม
ไอ้เหี้ยมันมา ไอ้คุยไอ้เตียกูโอ้โห
หืม
ไม่มันคือบทเรียนไง คือกะแบบไม่ให้เขาขุดเลยใช่ไหมกันเอสโตน เขาเริ่มมาแล้วเขาเริ่มมาแล้ว
ต่อมา
อุ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยตัวโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
ไว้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  อีควายเอ้ย
เอาได้ไหมได้ไหม
อีเหี้ยอีเหี้ยมันมา ทำไมวะ
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเอา
ว้ายไปอีไปอี ไป
เอ้ยไอ้เชี่ยอย่า อุ้ยคนหนึ่งต่อสูงไอ้ชิบหายแล้ว มันมีระเบิดแน่เลย
มันไม่ตายหรอกระเบิดอะ
ฮะ เอ้ยเสียงมันจะเปิดนี่ไงไอ้เชี่ยโอ้ยโดนเสียงโอ้ยโดนระเบิด โดนระเบิดอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกอิมมา เอ้าอิมตายแล้วเหรอ
กูโดนระเบิดตายไงเมื่อกี้อะ
มันไม่ตายหรอกระเบิดอะ
ฮะเสียงมันจะเปิดนี่ไงไอ้เหี้ยโอ้ยโดนเสียงโอ้ยมัน
โอ้ยอีเหี้ยเอ้ยกูทำไงดีอะ
กัดบ้านกัดบ้านเออ เออเออ ได้ต้องได้เว้ยเออ อุ้ยพร้อมแล้วเหรอพร้อมแล้วเหรอ
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยทุบหนุนพร้อมแล้ว มาแล้ว เอาไง
ว้า
เฮ้ยเขียวเขียวมาเหี้ย
ไอ้จิ๊กนึงอิมกูทึกแล้วได้
อุ้ยเชี่ยมันระเบิดมันระเบิดไอ้เชี่ยยา
นึงอะอิม
เตียงกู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 ไอ้เหี้ยเดี๋ยวจะใช่เลยบอกเว้ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วเพื่อนตายแล้วเพื่อนมันตายแล้ว
กูปิวเลยอ่ะ กันเตียงก่อนไอ้เหี้ยเตียงยังโหว่อยู่ไหมโอเค
กูอุดเรียบร้อยแล้วอุดรอยรั่ว
ไปกำลังไปจ้าเพื่อน ของเอ้า เหี้ยเอ้ยกูสั่งมา โอเค
ยิ้มเมื่อกี้ก็ได้ที่ขุดแล้วเป็นได้ที่ขุดฐานไอ้เขียว
เอ้ามึงไปแลกฐานเขียวทำไมเราอยู่น้ำเงินไม่ใช่หรอ
เอาก็กูไม่มีมึงเพิ่งบอกว่ามันมี end stone อะ
เดี๋ยวเพิ่งตายเพิ่งตายเอ้ยเขาอุ้ยไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวกู อ้ายอย่าโอ้ยตาย
ไปลุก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 ไป
เตรียม เอ้าไอ้เหี้ยเอ้า แต่เขาไม่ลงมา เหมือนเขารออะไรบางอย่าง ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย
เออ
อุ้ยเอ้ยเตียงเขียวเอ้า ไอ้เหี้ยมึงมาเตียงแตกเลยอะเจมส์
ไหนก็เห็นเตียงแตกเลยก็เห็นมันอยู่สมบูรณ์เลย
แต่มึงตายแล้วไงไม่เห็นเหรอ
<laughs> เฮ้ยไปไหนอะอิม
ฮะไอ้เตียงไอ้นี่ไงกูไปทุบเตียงเขามาไง อุ้ยไอ้เหี้ยโอ๊ยโอ๊ยไอ้เหี้ยชมพูโอ๊ย
เฮ้ยกูมาตี
ตาย